สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า ช่วงนี้ญี่ปุ่นเนาะก็เข้าหน้าร้อนจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็ประมาณสามสิบองศาจ้า นี่จะเป็นวิวหลังบ้านของแม่ย่าจ้าเพื่อนๆหมู่บ้านก็จะนี่เนาะ หมู่บ้านออกมานอกเขตเมืองจ้า นี่ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยหลังบ้านจ้า สุก็เคยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านข้างๆเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ แดดคักมื้อนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นต้นไม้อยู่ข้างอยู่ข้างๆหน้าบ้านเนี่ยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็เคยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ เนี่ยก็บ้านก็จะรกๆแหน่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าถางหญ้าบ่ไหวจ้ะ มาฮอดกะเนี่ยจ้ะ ร้อนคักเพื่อนๆ ร้อนหลาย ก็ว่าจะเอาผักเก็บผักมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงจ้า สู่กันกินนี่แหละ เบิ่งพู้นผู้ใหญ่บ้าน อยู่สวนย่างเบิ่งผักอยู่แดดๆนี่ สวัสดีครับ
ครับ
โอจิยาไซตุเต
何とる？
โอบะ ให้เอาตะกร้าให้เราอั่นเก็บผักแก่เพื่อนๆ พูนใบงากับอันบักแตงก็สิได้หน่วยหนึ่งอยู่ดอกจ้ะโมโกะอิปไปโตโกนี่โตเต อืมให้เราเก็บผักให้แกเพื่อนๆ ฮ้อน โอ้ยฮ้อนยามฮ้อนก็ฮ้อนจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ พูนเพิ่นให้เพิ่นเก็บท่าเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งบวบสุเนี่ยโครงการของเฮาคือกันเนี่ย สุก็อยากให้เพิ่นแบบเนี่ยจ้ะ ขึ้นไปหัวหม้องนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ว่าซั้นเพิ่นก็ได้เลื่อยขึ้นให้สุอยู่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่บวบจ้ะ แต่ว่าก็จะบ่ค่อยงามดอกเพราะว่าปลูกในกระถางตรงนี้จ้ะเพื่อนๆก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใดก็ปล่อยเพิ่นอยู่กับธรรมชาติเพิ่นนี่ล่ะจ้ะนี่เนาะก็เอาน้ำซาวข้าวมาหดให้เป็นบางอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆบ่ได้หดซุมื้อหรอกเพราะว่าพวกสุก็บ่ได้มาสวนซุมื้อจ้ะเนี่ย อยากให้ให้เพิ่นขึ้นไปเนี่ย ตรงกำแพงนี่จ้ะ โดยที่เราบ่ต้องไปเฮ็ดค้างให้เพิ่นอีกแหมสำหรับพวกสุคิดจั่งซั้นเนาะจ้ะก็ประมาณห้าหกต้นได้อยู่จ้ะตรงนี้ ให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปนี่เนาะ นี่จ้ะข้างบ้านนี่ นี่จ้ะตรงไปนี่ แล้วก็มุมอีกมุมหนึ่งก็นี่จ้ะต้นไม้ต้นนั้นเนาะ ก็ว่า นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการ นี่จะเอาบวบสุก็เอาบวบมาลงไว้ตรงนี้จ้ะประมาณสามสี่ต้นนี่แหละ นี่เนาะ ให้เพิ่นอันนี้นี่จ้ะก็ว่ากะว่าให้เพิ่นเลื้อยขึ้นมากับต้นไม้ต้นนี้โดยที่เราก็บ่ต้องไป เฮ็ดค้างให้เพิ่นอีกเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะกำลังงามอยู่จ้ะเพื่อนๆเริ่มเลื้อยขึ้นอยู่นี่ นี่จ้ะ เริ่มเลื้อยขึ้นละขึ้นมาฮอดหม้องนี้ละ นี่จ้ะนี่เนาะ เนี่ยให้เพิ่นเก็บผักจ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น บักเขือเทศบราซิลของสุกะใหญ่ขึ้นมาให้สูอยู่จ้า เนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะเก็บผักเพื่อนๆ นี่เนาะ อาคาวะโมโกคาราตุตี บอกให้เราไปเก็บอันใบงาสีแดงนำ มาจ้าเพื่อนๆก็มีผักกินหลายอย่างสิละมา ถ้ามาสวนกะ โอ้ยใบงามๆเพื่อนๆจ้ะเบิ่งเด้อสิจะ ใบโอไอใบงาคนญี่ปุ่นเพิ่นจะเอิ้นได้หลายชื่อมีสองชื่อจ้ะใบจะเอิ้นว่าใบโอบะหรือ ใบชิโซก็ได้จ้ะใบงาเนาะนี่จ้ะใบงาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะแดดมื้อนี้ เก็บใบ อันนี้ได้จ้ะเนี่ยถ้าเราเอามือเราเด็ดจั่งซี้เนี่ยเล็บจะดำได้จ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็จะมี อย่างเฉพาะตัวของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สีเขียวสีแดงก็เก็บไปกินนำกันเลยเนี่ย เก็บไปเลยจ้ะเพื่อนๆเด็ดเฮาเด็ดเพิ่นตรงนี้เนาะเนี่ยเพิ่นก็จะแตก ยอดใหม่ออกมาตรงนี้จ้าแห้งเด็ดแห้งขึ้นเห็นบ่ ห้อยที่พวกสูเก็บไปกินนี่จ้ะเด็ดเอาโลดจั่งซี้ สิไปเฮ็ดสลัดจ้ะ ใบผักปังก็เก็บเอาจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะใบผักปัง ใบงาสีเขียวสีแดงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเบิ่งผักปังที่สูเก็บมื้อนั้นจ้ะเพื่อนๆ ที่สูเก็บไปมื้อนั้นเนี่ยเพิ่นก็จะแตกยอดใหม่ออกมาจ้ะเห็นบ่ นี่จ้ะเพิ่นจะแตกยอดเฮาแฮ่งเด็ดเพิ่นแฮ่งขึ้นใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะผักปังสีแดงจ้ะพูนเสียสีเขียวอยู่ฝั่งพุ่น แต่เดี๋ยวสิเอาตะกร้าผักไปนำ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยผักก็บ่ค่อยหลายดอกอยู่บ้านย่าเพราะว่าที่เรามี นี่ก็จะเป็นยอดผักปังหรือลำผักปังที่สุเอามาเสียบๆไปตรงนี้จ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็จะอันนี้ให้สุบ่นี่จ้ะผักปังสีเขียวจ้ะเพื่อนๆเนี่ยยอดเพิ่นให้เด็ดไปกินได้เลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะเอาแต่ใบข้างล่างเนี่ยนี่เนาะเอาพอไปกินจ้ะเดี๋ยวมื้อแลงจังมาเก็บใหม่เอาไปกินข้าวกับข้าวเที่ยงจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวใบงามๆนี่เนาะเนี่ยเนี่ยเริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ยนี่จ้ะเพื่อนๆผักปังอันนี้สีเขียวจ้ะเริ่มเป็นดอกละเนี่ยห้อยพยาบาลเด็ดบางเกเนี่ยนี่จะออดนั้นยอดอ่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆเด็ดไปกินเลยนี่จ้ะนี่เนี่ยเก็บไปกินเลยแซ่บเด้สวไปลวกเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆนี่วันน่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นผัดกันนะสีเขียวสีแดงโอ้ยแต่แม่นอันนี้เนาะสามัคคีกันครับนี่จ้ะเด็ดไปกินได้บ่เนี่ยสุว่ามีกันไกลโอ้ดอกเพิ่นงามอยู่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ดอกปักปังนี่จ้ะเดี๋ยวสุจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นำแต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดคันหนาวมาเพิ่นจะรอดให้สุบ่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะฮ้อนๆจ้ะปะขึ้นเรือนไปเฮ็ดกับข้าวก่อนจะมาไปเฮ็ดกับข้าวกินกันแดดร้อนๆนี่ก็เก็บผักก็เริ่มเหี่ยวละจ้ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแตงก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มใหญ่แล้วแตงเนาะแตงกวาญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวลูกนี่ซุจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆถ้าเพิ่นรอดเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นรอดจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะสู้สู้หน่อยน้อยๆนั่นก็มีจ้ะเพื่อนๆหน่อยน้อยๆก็เริ่มมีละนี่เนาะจ้ะเนาะมะระมะระน้อยสุมะระนี่มีปลูกไว้สองกลุ่มจ้ะพูนฟังพูนจ้ะก็มีนี่เนาะนี่จ้ะเดี๋ยวลูกนี่ก็จะเอาไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆเอาไปกินน้ำกันกับผักอื่นเลยเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะหาซะเพื่อนๆเดี๋ยวแตงกวาจะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเด็ดเลยจ้ะนี่เนาะโอเคอยู่นี่จ้ะ เนี่ยลักษณะหน่วยหน่วยของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ลักษณะของแตง นี่จ้ะ เนี่ยกำลังหน่วยพอกินแซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวเอา ไปกินข้าวเที่ยงเลยนี่เบิ่งผักกะ นี่จ้ะเพื่อนๆก็ได้ผัก นี่เนาะ มีแตงกวา มี ผักไก่งาสีเขียวสีแดงแล้วก็ผักปัง นี่จ้ะพอได้ไปกินนี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะไปเก็บเอาผัก ถั่วยาวมั่งนั่นนะจ๊ะ ผักถั่วยาวจ้ะไปกินนำกันเนาะ จ้ะเพื่อนๆถั่วยาวพอกินแล้วจ้ะ เก็บเอานี้เลยนี่เนาะ พอกินแล้วจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวเนาะ เอาถั่วยาวนี่ไป เอาไปกินนำจ้ะ ถั่วยาวนี่เอาไปกินสดก็ได้กินดิบก็ได้จ้ะเพื่อนๆเอาไปตำถั่วก็แซ่บจ้ะหรือเอาไปผัดก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆไอ้ตะกร้าวังกี้นี่สุย่านผักเหี่ยวสัวไปเก็บไว้เทิงเรือนละจ้ะเนี่ย เอาตะกร้าไม้มาเลย แดดๆนี่จ้ะเพื่อนๆโอ้มาเด้อมาเด้อ เก็บพอได้กินนี่แหละกำลังหน่วยตรงๆเลยเนี่ย เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นเพิ่นจ้าเนี่ย ถั่ว ถั่วฝักยาวเป็นของญี่ปุ่นที่ นี่จ้ะ เอามา เพาะ เพาะเมล็ดเพิ่นแล้วก็มาปลูกจ้ะแต่ว่า เม็ดเพิ่นนี่ซื้อจากในญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะมาเด้อเก็บถั่ว งามๆนี่กำลังพอกินจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เนาะ จ้ะเพื่อนๆมามามาเก็บ เก็บถั่วแล้วก็ เดี๋ยวสุจะพาลวงไป เก็บเอาบักเขือเทศตรงนั้นนำจ้ะเพื่อนๆเขือเทศที่ว่า ยายข้างบ้านเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์ให้เนาะ เพิ่นก็แดง นี่จ้ะ แดงพอกินเลยจ้ะเพื่อนๆจะเก็บไปเลย นี่จ้ะเนาะ สุไปทางพุ่นบ่ได้จ้ะบ่มีหม่องย่าง ก็เลยได้ถ่ายจากฝั่งนี้จ้ะ กำลังพอกิน หน่วยที่เห็นเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ก็จะเอาไว้คือเก่าอะจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ ไปเลย นี่ แซ่บๆเลยตำบักถั่วก็ได้ตัวนี้มื้อนี้ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว สุวางไว้นี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวสุไปเก็บ ปักถั่วก่อนจ้ะ เนาะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พามาเก็บผักอีกแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆก็พากันกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วจ้ะพวกสุก็ได้ เนี่ยเพื่อนๆเบิ่งนะ ยอดผักปังเนี่ยจ้ะเพื่อนๆสามารถ นี่เนาะ ตัดกิ่งปักชำได้จ้ะเนี่ยสู้เอามาเสียบไปง่ายๆเลยนี่เพื่อนๆเนี่ย นี่จ้ะแล้วก็พูน รุ่นที่สองนั่นกำลัง ลองเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่ง ในช่วงหน้าร้อนนี่คิดว่าเพิ่นก็ จะนี่ห้าอยู่จ้ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เสียบได้ เสียบเสียบไปแถวเนี่ยจะเป็นเพื่อน บ่ยากดอก เดี๋ยวเด้อสุจะหา หายอดเพิ่นมาเสียบให้เพื่อนๆเบิ่ง เอายอดพ่อเบิ่งจะเป็นแข็งแรงแข็งแรงจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่เอายอดนี่มา นี่จ้ะเอาใต้คอนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อสุจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งนี่ละเนี่ย เดี๋ยวสุจะเสียบไปตรงนี้ หรือจะเอาไปอันนี้ก่อน ไป อันนี้ แช่น้ำใบขึ้นรากแล้วเอามานี่ก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเด้อ เฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่ง อยู่ที่บ้านก็รากเต็มอยู่จ้ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละที่สุถ้าสุจำบ่ผิดนะจ๊ะเนาะ สุก็เอา ไปอันนี้จ้ะ เอาไปแช่น้ำไว้ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็เป็น กิ่งปักชำของผักปังสีแดงเดี๋ยวเรามาเฮ็ดสีเขียวอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเข้าหน้ามาเข้ามา มาเบิ่ง เบิ่งเพิ่นจะเจริญเติบโตให้เฮาขนาดไหนนะจ้ะเพื่อนๆดอกเพิ่นดอกผักปังจ้ะ นี่เนาะ นี่จะเป็นเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้พวกสุอัน จะพากันกลับบ้านก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเบิ่งนะเป็นป่าผักอยู่ เพิ่นเกิดเองจ้า เกิดตามธรรมชาติเลยเนี่ย เนี่ยแห้งเด็ดแห้งขืนจ้าเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดต มากระเจี๊ยบสุก้อนจ้า สีแดง ที่เฮากินฟักเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เพื่อนๆมาเบิ่งดอกเพิ่นเพิ่นเป็นดอกแล้วจ้ะเนี่ยต้นน้อยๆนี่ก็เป็นดอกเนี่ย นี่เนาะอันนี้จะเป็นสีเขียวจ้ะดอกเพิ่น นี่จะเป็นเพิ่นเนี่ยต้นขนาดเนี่ย บ่ได้สูงหยังนี่จ้ะ ตรงนี้ เนี่ยฮอดเนี่ย ประมาณคืบ เนี่ยนะเบิ่งมือสุ จากพื้นไปฮอดนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ ไปนี่ก็เป็นดอกเพิ่นนะจะเห็นบ่เพิ่นต้นเตี้ยๆนึงนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ